ส่วนราคาทองคำนะคะเดินหน้าปรับตัวลงเมื่อคืนทองก็ลงไปประมาณ สิบสี่ เหรียญค่ะอย่างไรก็ตามราคาสปอตล่าสุดนะคะล่าสุดวิ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ขณะที่ silver อยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่สี่ ดอลลาร์สหรัฐค่ะส่วนราคาทองคำในบ้านเรานะคะวันนี้ก็มีการปรับ สอง ครั้งด้วยกันค่ะทำให้ราคาซื้อขายเป็นดังนี้นะคะทองคำแท่งซื้อบาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาทขาย หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทส่วนทองรูปพรรณขายออกที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทค่ะ การที่ราคาทองคำนะคะก็ถือว่ายังเป็นการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆไปดูทิศทาง เอส พี ดี อาร์ เมื่อคืนก็ยังมีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะนักลงทุนอาจจะต้องรออย่างที่นักวิเคราะห์ได้บอกกันไปค่ะว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่มีการประกาศออกมารายวันก็จะมีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะคะวันนี้มุมมองของทาง Classic Gold Futures จะเป็นอย่างไรนะคะเรามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures อยู่กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐคะวันนี้แนวโน้มราคาทองคำจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะ ก็ถือว่ามีแรงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากวันศุกร์นะคะที่ราคาทองคำลงไปทำจุดต่ำสุดประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ เงินบาทบ้านเราก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ลงไปหลุดระดับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะที่ระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่ายังเป็นการ rebound ทางเทคนิคนะคะก็ยังมองว่าราคาทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวบวกขึ้นได้ในระยะสั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาทองคำสามารถยืนอยู่เหนือฐานบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ซึ่งถ้าตีเป็นเงินบาทบ้านเราก็จะอยู่ที่บริเวณประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าเกิดราคาทองคำย่อตัวนะคะ แล้วไม่หลุดบริเวณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อาจจะทยอยสะสมในระยะสั้นได้นะคะ โอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกครั้งบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าภาพรวมในระยะกลางระยะยาวยังถือว่าเป็นทิศทางขาลงอยู่สำหรับทองคำนะคะ เพียงแต่ว่าราคาทองคำถือว่ามีแรงดีดตัวขึ้นมาหลังจากที่ปรับตัวลงไปแล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็แนะนำนักลงทุนยัง trading ระยะสั้นในกรอบนะคะ แนวรับวันนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม เหรียญ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ส่วนเงินบาทก็จะตกบริเวณประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ถ้าคำนวณเป็นเงินบาทจะตกบริเวณประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคำแนะนำก็คือต้องเป็นการ trading ในกรอบอยู่นะคะเนื่องจากทองคำนั้นก็มีประเด็นนะคะที่ต้องจับตากันค่ะอย่างไรก็ตามแนวรับนะคะย้ำค่ะรับแรก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม แนวต้านไปได้ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ค่ะ